สวัสดีครับ เรายังมาอยู่กับเจ้าคันเดิมเจ้าตระกูลไฮบริดของเจ้า Toyota C-HR วันนี้เราจะมาดูตัว C-HR Hybrid High กันบ้าง ว่าต่างจากตัว Mid ของน้องยังไง อย่างแรกที่พวกพี่เห็นได้ชัดเลยว่า Hybrid High คืออะไรเอ่ย หลังคาดำ เนาะตัวหลังคาดำที่ได้มาก็คือ ความเท่เพิ่มความเท่เข้าไปอีกจากตัว Mid แล้ว น้องรู้สึกว่ามันมีความ ไม่เหมือนใครดี มันไม่เหมือนใครดี อ่ะมันอาจจะเหมือนแหละ แต่น้องรู้สึกว่ามันเท่ในแบบของมันเนาะ ตัวนี้จะเป็นตัวไฟท้ายเนาะ ข้างหลังรอบๆ คันนี้ก็คือแบบยังไม่มีรอยหรือไม่มีอะไรนะครับ ส่วน ข้างหน้าให้ตากล้องไปดูข้างหน้ากันบ้างว่าข้างหน้าเนี่ย เขาจะมีความต่างอะไรจากตัว Mid บ้างเนาะสำหรับเจ้า Hybrid High คันนี้นะครับ มาอย่างแรกเลย ที่เราเห็นได้ชัดก็คือ ข้างหน้าเนี่ยส่วนไฟหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็คือเป็นตัว LED ทั้งคู่เนาะซ้ายขวา ไฟเลี้ยวเป็น light guiding นะครับ ข้างล่างจะเป็น กระจังสีดำด้านล่างที่ระบายความร้อนเนาะมีเซ็นเซอร์มาให้ มีไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวความร้อนตรงระบายความร้อนตรงกลางนะครับ ส่วนตัวที่เป็นไฮไลท์เป็น ของเขาก็คือตัวโลโก้ โลโก้ของ Toyota ถ้าเป็นตัว Mid เนี่ยก็จะยังเป็นตัว โลโก้ตัวโครเมียมนะครับ แต่สำหรับ Hybrid High จะเป็นตัวเรซิน พร้อมด้วยการซ่อน กล้อง วัดระยะ จากคันหน้าไว้ในนี้ด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีระบบ Cruise Control เข้ามาด้วยระบบจำกัดความเร็วของเราเนาะที่เราตั้งไว้ในการวิ่งนะครับ มาเรามาดูกันว่า ขอบยาง คันนี้ยางขอบ 17 แม็กลายซากุระเหมือนกันนะครับสำหรับคันนี้เหมือนกันเลยเนาะ10ขอบ 17 ลายซากุระเดิมๆจากโรงงานโตโยต้าเนาะสำหรับคันนี้ไปให้ขออนุญาตให้ตากล้องไปด้านคนขับก็ได้ ถ้ามาด้านนี้น่าจะแคบ การเปิดปิดประตู การเปิดปิดประตูจะเป็นระบบ Keyless Go เหมือนกันก็คือ แตะ ล็อกให้ สอดมือเข้าไป ปลดล็อก สำหรับตัวกระจกเป็นตัวกระจกออโต้นะครับ สีเดียวกับหลังคารถก็คือสีดำ มีตัวไฟเลี้ยวด้านข้างมาให้ และตัว Hybrid High ที่สำคัญก็มีตัวระบบเตือนมุมอับสายตามาให้ด้วยนะมาแต่ก็มาดูแล้ว ระบบเตือนมุมอับสายตา ตรงนี้เลยเห็นไหมเอ่ย มันจะอยู่ในกล้องมันอาจจะไม่เห็นเนาะแต่พอเวลามีรถเข้ามาใกล้ๆเนี่ย เขาจะแจ้งเตือนคุณพี่เลยว่ามีรถเข้ามาใกล้ๆเขาจะแจ้งเตือนเป็นสีเหลืองให้ว่ามีรถเข้ามาใกล้ระยะประมาณ1ถึง เมตรครึ่ง นะเขาจะแจ้งเตือนเลยสำหรับคันนี้มาเรามาดูกัน ให้ตากล้องเข้าไปดู ข้างใน อันนี้ คันนี้อาจจะยังไม่ได้เก็บนะครับ อาจจะยังเดิมๆอยู่ เรามาดูกันว่า มันมีอะไรบ้าง โอเค อย่างแรกเลยสำหรับ ตัว Hybrid High หน้าจอเลขไมล์อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันเหมือนกับตัว Mid เนาะที่เขามีตัวก้าน แล้วก็มี RCTA มาให้สำหรับตรงกลางนะครับสำหรับด้านซ้ายก็จะเป็นตัวบอกแบตเตอรี่ของ Hybrid ความพร้อมของตัว Hybrid เนาะโอเค อันนี้คือคร่าวๆ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัว Cruise Control ที่เขามีมาให้นะครับ และสำหรับตัว Hybrid High จะมีเป็น ตัวฟอกอากาศนาโนด้วยนะครับ ตัวฟอกอากาศนาโน กระจกปรับออโต้ ตัดแสงออโต้ให้ตรงกลาง ตัดแสงออโต้นะครับสำหรับอันนี้ เนาะอันนี้คือน้องเปิดใช้อยู่ เขาจะปรับให้ออโต้เลยเวลา เราอยู่แสงจัดๆหรือแสงจ้าๆเขาก็จะตัดให้ ไฟตรงนี้ก็มีมาให้เนาะสว่างพอสมควร กระจก นะครับ มีกระจกมาให้สามารถเปิดได้มีไฟให้ทั้งสองข้างเนาะระบบแอร์เหมือนกันเนาะหน้าจอ touch screen เหมือนกันเลยนะครับ หน้าจอ touch screen ระบบเหมือนกัน รองรับบลูทูธ เชื่อมต่อบลูทูธได้ เปิด Navigator ได้นะครับสำหรับตัวนี้แอร์ก็เปิดออโต้เป็นปุ่มเปิดออโต้เหมือนกันนะครับ ปรับขึ้นลงนะ องศาปรับขึ้นลงพัดลมปรับขึ้นลงได้เหมือนกัน แยกระบบแอร์ซ้ายขวานะครับ ฝั่งคนนั่งฝั่งคนขับก็คือแยกกันเลยนะ มีช่องเก็บของมาให้ มีที่วางแก้ว ระบบเกียร์เหมือนกันเลย มีเบรกมือไฟฟ้า นะครับ แล้วก็กันลื่น แล้วก็เบรกโฮที่ช่วยในการจอดรถเวลาเราติดไฟแดงนานๆ เบรกโฮสามารถช่วยได้ EV Mode นอกจากว่าจะเป็นไฮบริดแล้วยังมี EV Mode มาให้ ก็คือประหยัดขึ้นไปอีกเนาะ มีช่องวางแก้วมาให้ตรงนี้ที่พักแขนนะครับ อันนี้ก็จะเหมือนกันเลย ตัวเบาะก็จะเป็นตัวหนังสีดำนะ หนังแท้สีดำนะครับ โอเค เรา ขออนุญาตข้างหลัง เหมือนกันอ่ะและอีกหนึ่งอย่างก็คือเวลาเราเปิดปิด ประตูเนี่ย คุณพี่ฟังนะ เวลาเปิดปิดประตู เขาจะมีเสียงตืดตืดตืดที่คุณพี่ทุกคนได้ยิน ก็คือเขาจะแจ้งเตือนว่าอ่ะตอนนี้รถเราอ่ะ ปิดประตูแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราปิดประตูไม่สนิทอย่างเงี้ย แล้วเราออกตัวไป เขาแจ้งเตือนเราแน่นอนเนาะ CHR ข้างหลังคันนี้มีเซ็นเซอร์ให้เหมือนกัน เซ็นเซอร์ 4 จุดนะครับ มีไฟเบรกเนาะโลโก้ข้างหลังตัวนี้จะเป็นโครเมียม ระบบตัวไฮบริด CHR เป็นตัวโครเมียมชัดเจนนะครับ ฝาท้าย อันนี้น้องต้องบอกก่อนว่าฝาท้ายต้องทำความเข้าใจกับเขานิดนึงตรงที่ว่า เขาอาจจะเปิดยากนิดนึง แต่ว่าถ้าเราใช้ไปนานๆเนี่ย ก็คือ เราจะชินมือกับเขาไปเองเนาะสำหรับคันนี้จะมีตัวถาดรองมาให้กันรอยกันกระแทกมีถาดรองให้เนาะตัว C-HR เขาจะเป็นรุ่นใหม่เขาจะไม่มีตัวยางอะไหล่มาให้นะครับ เนาะ ตัวยางอะไหล่จะไม่มีมาให้แต่ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ มันต้องแกะอันนี้อ่ะ แต่ว่าอุปกรณ์ก็ยังมีครบถ้วน 100% เนาะมีตัวปะมาให้นู่นนี่มาให้ทุกอย่างครับอันนี้คือเบื้องต้น อันนี้น้องแจ้งอีกรอบนึงว่าสำหรับคุณผู้หญิงคนไหนที่ออกรถกับเราไปออกตัว C-HR กับเราไปเนาะแล้วรู้สึกว่าเอ้าพี่ได้แค่ตัวปะเองเหรอแล้วถ้าเกิดว่าพี่ปะไปแล้วเกิด พี่ไม่กล้าขับอ่ะน้องจะทำยังไง คุณพี่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับเรามี ของแถมมาให้ก็คือตัว รถลากรถจูงเนาะรถลากรถจูงคุณพี่โทรมาได้เลยตลอดระยะเวลา1 ปีเรียกได้ไม่จำกัดครั้งเนาะอันนี้เราแถมไว้ให้คุณพี่ไม่ต้องเป็นห่วงจุดนี้เลยนะครับ อ่ะ มีอะไรต่างไปอีกสำหรับเจ้าตัวนี้ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมีมาให้ด้วยเนาะ และอัตราการเร่งอัตรา สิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยจะอยู่ประมาณ16กิโลต่อลิตรนะครับ16กิโลต่อลิตรก็คือไม่ใช่น้อยๆเลยนะ ไม่ใช่น้อยๆและความเงียบของรถก็คือ เงียบมาก เงียบมากจริงๆจากการที่ได้ทดลองขับแหละ มันคือความเงียบที่โดยสมบูรณ์แบบบางทีเราขับไป เราขับรถไปจอดหรืออะไรเงี้ยลงไปข้างล่างบางทีน้องมันก็อาจจะมีเผลอที่เราแบบ ลืมดับรถ ของตัวเองได้เหมือนกันนะครับ มา และส่วนตัวเครื่องด้านหน้า อ่ะเดี๋ยวน้องจะเปิดให้ดู ส่วนตัวเครื่องด้านหน้านะครับ เรามาดูกัน คันนี้ยังไม่บอกราคาเลยเนาะ อันนี้ ยังไม่ได้เก็บนะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดเนาะสำหรับคันนี้ก็ยังเดิมๆแต่ถ้าแบบว่าเราไปเก็บให้เนียบเลยเนี่ยก็คือเหมือนใหม่แน่นอนเนาะเหมือนเดิมทุกอย่าง จากโรงงานมีโครงสร้างเหมือนเดิมแผ่นกันความร้อนสติกเกอร์ทุกอย่างไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะครับ โอเคสำหรับคันนี้ น้องขออนุญาตเอามารีวิวให้ดูเนาะ คันนี้เนาะเพราะว่า อยากให้พี่ๆทุกคนเห็นความแตกต่างระหว่างตัว Mid กับตัว Hybrid High ของตัวสีขาวว่าเขาต่างกันยังไงจะได้เห็นกันได้ชัดเจนเนาะแต่จริงๆแล้ว Hybrid High ของเราที่บริษัทเราจะเป็นตัวสีดำสีดำเนาะสีดำหลังคาดำสำหรับคันนั้นราคาจะอยู่ที่ 189,000 บาทนะครับเนาะ จะเป็นอยู่ปี 2019 เลขไมล์จะอยู่ที่ 148,000 บาท ผ่อนอยู่หมื่นต้นๆเท่านั้นเองเนาะเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลย ลูกค้าต่างจังหวัด ลูกค้าอยู่ไกลลูกค้าอยากดูรถอยากเห็นรถ สามารถทักมาหาน้องสอบถามรายละเอียด หรือว่าขอข้อมูลเพิ่มเติมได้น้องยินดีให้บริการนะครับ และทางบริษัทเรายังมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่แค่คุณพี่เตรียมเอกสารไฟแนนซ์ของเราวิ่งไปหาแน่นอน มีบริการรถสไลด์ด้วยไปส่งถึงที่เหมือนกันเนาะอันนี้ สำหรับตัว C-HR เต้าตระกูลไฮบริดของน้องสองคันนี้ ขอฝากไว้ก่อนนะ ใครสนใจอย่าลืมทักมาหาน้องนะครับ วันนี้น้องขอไปก่อนสวัสดีครับ